สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็มาคนเดียวนะคะพี่ๆ มาเที่ยวในป่าอีกแล้วนะคะพี่ๆ เห็นว่าป่าแถวนี้เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะพี่ๆ แล้วหนูเนี่ยก็เข้ามาครั้งแรกด้วย ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ ก็อยู่ใกล้ๆลำธารเลย บรรยากาศแถวนี้เนี่ยเข้ามาก็รู้สึกว่าหลงไหลในแถวนี้มากๆ แล้วก็สดชื่นมากๆเลยนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าข้างในป่าแห่งนี้เนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่านะ โอเคพี่ๆ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะลองเดินไปเรื่อยๆนะ ก็ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆ อ่า ให้พี่ๆรับชมนะคะ โอเค พี่ๆ เดี๋ยวหนูเนี่ยจะเข้าไปในป่ากันเลย ไป ตอนนี้เนี่ยก็กำลังเดินไปแล้วพี่ๆ รู้สึกว่าป่าแถวนี้เนี่ยมันอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะพี่ๆ เข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความสดชื่น รู้สึกดีที่ได้สู่บรรยากาศแบบนี้นะพี่ๆนะ โอ้แต่ว่าต้นไม้เนี่ยก็ใหญ่มากๆเลยนะ ตรงนี้เนี่ย คุ้มหนูเลยนะพี่ๆนะ เนี่ยเหมาะสำหรับอ่ามานั่งพักนะคะพี่ๆแถบนี้เนี่ย ผูกเปก็ได้นะ ไอ้ตรงกิ่งไม้พวกนี้เนี่ย เราผูกเปได้เลย น่าจะนอนได้อยู่ มีกิ่งอ่อนนี่นะ ก็นอนได้แต่ต้องผูกประมาณกลางๆนะคะพี่ๆ แล้วก็ผูกเชื่อมกับตรงนั้น ไหนลองไปดูฝั่งนี้สิ มันคืออะไร เฮ้ย ตรงนี้มันมีน้ำแยกมาอีกนี่พี่ๆ มันเป็นทางที่น้ำป่าไหลหลากเข้ามาได้ทางนี้เนี่ย เราจะเข้าไปพี่ๆดูแล้วกัน ไปส่องดูนะ ว่าในนี้เนี่ยมีปลาหรือเปล่า แต่น้ำนี่ก็ขยับอยู่นะเวลาเดินมาเนี่ย มันจะมีปลานะคะพี่ๆ อุ้ยมีปลา มีปลาด้วย เห็นไหมแถวนู้นอะนั่นๆๆพี่ๆ โอ้ลายตัวเลย มีปลาลายตัวเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนู้นกันต่อเราเดินในแบบว่าที่ที่แบบเป็นสีน้ำตาลแบบนี้พี่ๆ เราต้องระวังงูนะ ที่มันแบบแฝงตัวคล้ายๆใบไม้ ไอ้งูแบบนั้นนะพี่ๆ เราต้องระวังไว้นะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ มาคนเดียวด้วย ใครมันจะตามเรามาเนี่ย โอ้ ต้นไม้นี่ก็คือ รู้สึกว่า ต้นใหญ่นะพี่ๆนะเนี่ย ต้นแบบติดกันเลยนะเนี่ย แล้วรากก็ยาวใหญ่ด้วย เนี่ยพี่ๆ เราจะเดินไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าในป่าแห่งนี้ จะเจออะไรหรือเปล่ายิ่งหนูไม่เคยมาด้วยพี่ๆมาครั้งแรกด้วยนะมันจะมีอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ยอันนี้กินได้หรือเปล่าวะ เนี่ย ไม่รู้นะว่าจับได้หรือเปล่าก็ ไม่กล้าจับมั่วด้วยนะพี่ๆ เนี่ย เยอะมากๆเลยนะ แต่หนูไม่กล้ากินนะ วันหลังเนี่ยต้อง ต้องพาพี่อ๋อมมาทางนี้แล้วมั้ง พี่อ๋อมเนี่ยน่าจะแบบมีความรู้มากกว่าหนูนะพี่ๆนะ รู้สึกว่าทางนี้เนี่ยก็สดชื่นด้วยนะ คิดถึงพี่อ๋อมมากๆเลยนะคะพี่ๆเพราะว่า ไม่ได้เจอกับพี่อ๋อมหลายวันแล้วนะ เพราะว่าหนูไม่ค่อยว่างด้วยนะคะพี่ๆก็เลย ไม่ไม่ได้ไปเรียกพี่อ๋อมมาถ่ายด้วย โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศนี้สดชื่นมากๆหนูรู้สึกว่าหนูชอบบรรยากาศแบบนี้พี่ๆแบบมีป่าแบบนี้แล้วก็ มีลำธาร อยู่ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ๆแล้วก็มีพวกผักกูดด้วยนะ เราเอาแค่กะปิแล้วก็พริกสดแล้วก็ชูรส ขยำข้าว กินกับผักกูดอร่อยมากๆเลยค่ะพี่ๆตอนเด็กนี่ก็เคย กินแบบนั้น อยู่แบบนั้น พี่ๆเดินมาเจออีกแล้ว นี่ เดินมาเจออีกแล้วเพียบเลย โอ้ รู้สึกว่าหลงไหลในในป่าแห่งนี้มากๆเลยนะพี่ๆนะเหมือนกับ หลุดมาอยู่อีก อีกแบบว่าเมืองหนึ่งเลยนะ เนี่ย ความรู้สึกนะเหมือนกับหนูเนี่ยหลุดมาอยู่อีกเมืองหนึ่งเลยนะคะพี่ๆแถมไม่เคยเข้ามาด้วย ใจใจเนี่ย มันแบบว่าเดินมาหาลำธารแบบนี้ใช่ไหมพี่ๆใจเนี่ยมันเรียกร้องให้เข้ามาฝั่งนี้มากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะพี่ๆนะเหมือนแบบว่า เออ โดนบันดาลใจเนี่ยเหมือนมีใครเนี่ยที่ โดนบันดาลใจเนี่ยให้หนูเนี่ยได้เข้ามาฝั่งนี้นะคะพี่ๆ โอ้ย ชอบอะ ถ้าพี่ๆได้เข้ามากับหนูเนี่ยจะรู้สึกว่าชอบ ในป่าแห่งนี้มากๆเลย เนี่ยมีต้นแบบเนี้ยอีกแล้วอ่ะพี่ๆเนี่ย เห็นลูกมันไหม เนี่ย เจอต้นไม้ใหญ่อีกแล้วค่ะพี่ๆเนี่ยโอ้โหป่าแห่งนี้นี่มีแต่ต้นไม้ใหญ่นะ นี่ค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ ว้าว สวยอ่ะพี่ๆหนูชอบอ่ะทางแบบเนี้ย มันร่มเย็นมากๆเลยนะ โหแล้วแบบเป็นครั้งแรกด้วยนะ ไม่มีใครเข้ามากับหนูสักคนเลย อืมระหว่างทางก็มี น้ำตลอดเลยนะคะพี่ๆน้ำฝั่งนี้เนี่ยน่าเล่นมากๆเลยนะ น่าจะมีปลาให้ยิงนะ แล้วน้ำก็ใส มากๆเลยนะคะพี่ๆเห็นตรงพื้นเลยนะ เนี่ย อืม น้ำใสน่าเล่น เฮ้ย เป็นเสียงลิงหรือเปล่า เพราะว่า ในป่าแบบนี้ แล้วมีเถาวัลย์แบบนั้นอ่ะพี่ๆที่มันอยู่ตรงต้นไม้เห็นไหม ลิงชอบนะคะ แถวอย่างเงี้ย หนูว่าต้องมีลิงแน่เลย แล้วเข้ามาในป่าลึกด้วยนะคะพี่ๆไม่รู้ว่า หนูเข้ามาลึกขนาดไหนแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรอะ มันมีเสียงหมีเลยอะ เหมือนหมีมาจากฝั่งนู้นนะพี่พี่ เหมือนเสียงหมีเลย มันมันคำรามอะ ต้องเดินก่อนละ โอ้ย ร้อนมากๆเลยอะพี่พี่ เสียงสัตว์ป่าเนี่ย โอ้ยเจอต้นไม้น่าขนลุกมากๆเลย เนี่ย เมื่อกี้ เสียง เหมือนหนูได้ยินเสียงหมีเลย เมื่อกี้นะคะพี่ๆเหมือนหนูเนี่ย จะได้ยินเสียงหมีนะแล้วก็ เหมือนจะมีเสียงลิงด้วย อยู่ข้างๆกอไผ่นะคะพี่ๆ โอ้ เมื่อกี้รู้สึกใจตกไปอยู่กับตาตุ่มเลยนะเสียงหมีเนี่ย ตกใจมากๆเลยนะพี่ๆนะ แล้วแบบมาคนเดียว โอ้ยเสียงอะไรอีกเนี่ย อืม เหมือนมีเสียงแบบเสียงสัตว์ป่าดุร้ายนะพี่ๆนะ เข้ามาในป่าแห่งนี้เนี่ยแล้วก็ เข้ามา ในป่าแห่งเนี้ยรู้สึกว่าป่ามันสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆถูกใจหนูมากเลยเหมือนมีอะไรให้แบบว่าโดนบันดาลใจนะให้หนูเข้ามาในป่าแห่งนี้นะ มีเสียง อันนี้น่าจะเป็นเสียงนกนะพี่ๆมีแต่เสียงพวกสัตว์ป่านะพี่ๆเราต้องเดินนิ่งๆแล้วไม่รู้ว่าในป่าแห่งนี้เนี่ยจะมีนายพรานหรือเปล่า อ่ากลัวเขาเนี่ยคิดว่าเราเป็นสัตว์ป่านะพี่ๆแล้วแบบ จะยิงเราหรือเปล่านะพี่ๆนะนายพรานเนี่ย แต่เขาก็น่าจะรู้ก่อนนะว่าเป็นคนหรือว่าอะไรหรือเปล่า โอเคพี่ๆเดี๋ยวหนูเนี่ยจะพาพี่ๆเนี่ยเดินไปดูข้างหน้านะคะว่า มันเนี่ยจะ เป็นแบบไหนหรือว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะ เมื่อกี้เนี่ยได้ยินเสียงหมีแล้วก็เสียงลิงไปละ เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าต่อว่าจะมีอะไรอีกหรือเปล่าแต่เราต้องเดิน ไปคนเดียวแบบนิ่งๆนะพี่ๆเพื่อที่ไม่ให้ใคร จะเดินตามเราได้ โอเคไป ไป เดินไปต่อนะพี่ๆนะ ต้องเดินแบบนิ่งๆเลย ต้องเดินเบาๆนะ โอ้ ต้นไม้ใหญ่มากๆเลย โอ้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะ นี่นะพี่พี่เฮ้ย เสียงอะไรอะ เอาละเอาละ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ยหอยหลอนตลอดเลยพี่พี่ ยิ่งมาคนเดียวก็ต้องระวังตัวด้วยนะ นี่พี่พี่เดินมาเจอห้างใครก็ไม่รู้นะ แล้วแบบอยู่ตรงป่าแบบนี้เลยมีทั้งเสียงหมีเสียงลิงไปหมดเลยนะพี่พี่นะ ป่าใหญ่ด้วย ใครมาทำห้างไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้นะ มันน่าจะแข็งแรงอยู่แหละมั้ง น่าจะพอขึ้นได้นะพี่ๆนะ แต่ เดี๋ยวตอนกลับเนี่ยค่อยขึ้นให้พี่ๆดูแล้วกัน เสียงอะไรอะ ได้ยินเสียงแล้วพี่ๆได้ยินไหม มีเสียงตลอดทางเลยนะ ซุ่ม ต้องอยู่นิ่งๆก่อนนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าใครตามหลังมาหรือเปล่า อันนี้เป็นห้างใครไม่รู้อะพี่ๆ น้ำตรงนี้เนี่ยก็แอบเขียวอยู่นะ ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยจะมีตัวอะไรที่มันโหดร้ายหรือเปล่า แต่เวลาเรามานั่งตรงนี้เนี่ย คนเดียวเนี่ยก็รู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะพี่ๆแล้วสดชื่น แต่ว่ามันติดอย่างเดียวมีสัตว์ร้ายอยู่ในป่าแห่งนี้ ที่หนูได้ยินเสียงนะพี่ๆนะ เสียงสัตว์ร้ายนะ เหมือนกับเสียงหมีเลยเมื่อกี้ แต่ก็เดินเดินมาไกลแล้วนะ ไม่รู้ว่ามันจะตามมาหรือเปล่า เดินกันต่อ เจอนี้อีกแล้วอะ มีมีแบบ ระหว่างทางอะ มีตลอดทางเลยนะพี่ๆลูกนี้เนี่ย ไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่ กลัวว่าจะมีพิษนะในป่านี้มัน ไม่ค่อยไว้ใจนะคะพี่ๆถ้าเรา เข้ามาในป่าลึกเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจเลย โอ้เจอแต่ต้นไม้ใหญ่ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่ๆเนี่ย สูงด้วย ตะลึงมาก แต่ว่าน้ำก็แอบน่าเล่นนะพี่ เนี่ยน้ำ ก็แอบน่าเล่นด้วย เสียงอะไรอีก ลูกอะไรตกไม่รู้นะพี่ๆนะ ตอนนี้นะพี่ๆก็ นั่งข้างๆเอ่อลำธารนี้มาสักพักแล้ว เมื่อกี้เนี่ยโอ้โหมีปลาตัวใหญ่มากๆเลยนะพี่ๆนะอยู่ฝั่งเฮ้ย เสียงใครอะ พี่ๆเห็นไหม จะไปดีไหมเนี่ย คุณคือใครอะ คุณเป็นใครมาจากไหน
ช่วยฉัน พาฉันเข้าไปในเมืองลับแลได้ไหม
ฉันคงพาไปไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันไม่ใช่คนในเมืองลับแลฉันไม่รู้ทาง
ช่วยฉันเถอะ ฉันขอร้องช่วยฉันเถอะ
แล้วฉันจะมั่นใจได้ไงว่าเธอจะไม่ทำร้ายฉันอ่ะถ้าฉันเข้าไปอ่ะ
ฉันไม่ทำร้าย เธอจะช่วยฉันไหม จะช่วยฉันไหม
อุ้ย มันจะอยากให้ช่วยมากๆเลยนะพี่ๆนะ
เธอจะช่วยฉันไหม
ถ้าฉันไม่ช่วยล่ะ
ถ้าเธอไม่ช่วยก็หนีไปให้ไกล
เฮ้ย เริ่มน่ากลัวแล้วพี่พี่ เฮ้ย แต่ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนพี่ เสียงใครพี่ เขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตรงนี้ พี่พี่เมื่อกี้ ใครไม่รู้ขอความช่วยเหลือ แล้วแบบเราคุยเป็นนานๆนะ เขาเริ่มน่ากลัวเรื่อยๆเลยอะพี่พี่ ว่าเดี๋ยวจะออกจากป่าแห่งนี้ละ เสียงใครไม่รู้อะ แล้วแบบ เขาบอกให้ไปช่วยที่เมืองลับแลหนูจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเมืองลับแลเนี่ยไปทางไหน โอเคพี่ๆเดี๋ยวหนูรีบออกจากป่าแห่งนี้ก่อนถ้าใครชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหนูด้วยนะโอเค